นี่ตัวนี้ครับบาริต้าครับ
ได้เลยได้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ โอเคครับ
โอเคครับอ่าลอง <laughs> ลองได้ครับ
พร้อมแล้วครับ โอเค อ่ะ ขวา
โอเคครับ
ถือ โอเค มือซ้าย
โอเค
อ่ะ โหลดเข้าไป
โอเค อือครั้งแรก
โอเค ดันขึ้นไปให้สุดตบหนึ่งที โอเค แน่นแล้ว กดสไลด์ลง
โอเคครับ โอเค
กดดันลง โอเคพร้อมยิง
อันนี้อันนี้ไว้ข้างบนครับ
โอเค อันนี้พร้อมแล้ว
สไลด์โดยนิ้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ลองดูนะครับ
โอเค
เนอะ
โอเค
โอเค
สวยครับต่อได้เลยครับ
โอเคครับต่อได้เลยฮะโอ้โหแรง
ได้ครับ
โอ้
แม่นมับแม่นแม่นแม่น
ไม่นะฮะเออ
สวยมาก
ว่าบางคนเอานิ้วซ้ายมาล็อกอันนี้ทำไมโอ้โหมันเด้งมาก
ได้ครับแล้วแต่ถนัดเลยครับ
มันเด้งมากนะ
ได้ครับ เอาที่พี่ถนัดเลยครับ
โอ้หนึ่ง
โอเค สวยครับ
โอเคครับ เอาแล้วก็มันต้องขานี่โอเคโอเค
อ่าหาเหลี่ยมของเราเลยที่เราถนัด โอเค
เอาหัวครับ โอ้โหเด้งมาก หนึ่ง โอ้ หนึ่งเอาไหล่ขวา
โอเค
อ่ะอ่าหมดแล้วครับ โอ้ หนึ่ง
โอเค เรียบร้อยครับหมดครับ
โอเคครับ
โอเคมือขวาแบะ
ขอบคุณมากครับ
มือซ้ายเนี่ยมือขวากดปุ่ม มือซ้ายดึงสไลด์ออกมา โอเค วาง แล้วก็ใจปลดสไลด์เคลียร์ปืนทิ้งก่อนครับ โอเค ยิงทิ้งหนึ่งที โอเคครับ
โอเค
วางได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ โอ้ โหแรงมากเลยนะมันเด้งแรงมากเลย